ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นส้นตะเว็นยามเช้า น้องเอ๋ยเซาสาอย่าเหงา ถ้าเขาบ่ฮักอย่าฝืน ปิดสาก๊อกน้ำตา ที่มันฮั่วออกวืนๆ ไปแล้วเขาคงบ่คืน อย่าฝืนให้เสียเวลา มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มหายศพาเที่ยว สวัสดี FC ทั้งใกล้และไกล ทั้งในและต่างประเทศครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมให้กำลังใจครับ มหายศมาแล้วครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้อง หม่องเก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือบรรยากาศที่แสนจะสบายแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศแสนจะสดใส สบายหูสบายตาครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ มื้อนี้มาฮอดหม่องเก่าหม่องเก่านะครับ ริมฝั่งแม่น้ำมูล นี่คืออีกสภาพบรรยากาศที่เขากำลังดำเนินการนะครับ ก่อสร้างสันเขื่อน แล้วก็สร้างถนนริมแม่น้ำมูลครับนี่ กำลังลงตอม่อตอกเสาเข็มนะครับ พร้อมที่จะอัดดิน อัดทรายนะครับ แล้วก็เทพื้นลงพื้นนะครับ มีฟุตบาทให้เดิน แล้วก็เป็นถนนให้รถใหญ่รถน้อยย่างแล่นผ่านได้ครับ แล่นผ่านได้ นี่เขากำลังปรับนะครับ ปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพ โอ้ยนะครับ มาชมบรรยากาศด้วยกันครับนี่ โอ้ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ ตอนเช้าๆ ของลำน้ำมูลนะครับพี่น้อง ตรงกันข้ามก็คืออำเภอวารินชำราบครับ ตอนเช้าก็จะเห็นพี่น้องนะครับ หาปูหาปลาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดใส่มองนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสาน ชาวอุบล ชาวลุ่มแม่น้ำมูล มีเรือข้ามฟาก น้ำมูลไหลหลั่ง สองฟากฝั่งอุบลวาริน แว่วเสียงแคนเสียงพิณ ซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง มาฟังเพลงฟังลำนำกันครับพี่น้อง ฟังเพลงฟังลำ กับนักร้องหนุ่มหน้ามนคนซื่อ ไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวนำกันครับ นี่คือริมฝั่งแม่น้ำมูล พยายามอัปเดตให้พี่ให้น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอุบลราชธานีจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ของบ้านเมืองนะครับ เพื่อพัฒนานะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับ พื้นที่นะครับก็จะลดลงนะครับ ลดลง แต่ว่าเมื่อเพิ่นเทนะครับ เทอิฐหินปูนทราย สร้างสันเขื่อน ขยายพื้นที่นี่ครับผม กับพื้นที่ก็ได้หลายครับ ถ้าบ่ขยายแบบนี้ก็มีแต่ทรุดๆๆ ลงนะครับ ริมฝั่งนะครับ แล้วก็การสัญจรไปมาก็ลำบากครับ แต่ว่าเมื่อเพิ่นตอกนะครับ นี่ เสามีแต่เสาแบบใหญ่ๆ สูงๆ ครับ ตอกลงแต่ละเทื่อนี่บ่แม่นธรรมดาครับ หลายสิบเมตรแหละครับ เพิ่นตอกเสร็จแล้วก็เพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับ อัดหิน อัดเทปูน ปรับพื้นที่นะครับ มีกรรมวิธีต่างๆ มากมายครับนี่ ไกลสุดโพ้น จนไปสุดที่บ้านหาดคูเดื่อนะครับ อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆ ของฝั่งแม่น้ำมูล นี่ครับ เช้าๆ มาอัปเดตกับมหายศพาเที่ยวนำกันครับพี่น้อง มาอัปเดตสถานการณ์นะครับต่างๆ ได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ วิถีชาวบ้านนะครับ วิถีชาวบ้านโดยหลักๆ ก็คือลำแม่น้ำมูลล่ะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญสายเลือดของชาวอุบลราชธานีครับ อ้าว คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ